แดง
มันบ่แม่นคนโทรมาจีบ
มันบ่แดงแล้ว
เอา
มันบ่แดงแล้ว มันเก่าแล้ว
อ่ะ
คนโทรมาอย่างกัน
ไอ้แน่นโทรมาถาม
โอ้ยจะไม่มาสอดครับ
เป็นคนมีคาเป็นคนมีคา
เป็นคนมีค่าสิ้นเดือนมาค่าเยอะมาก
คนนี้ มื้อนี้จะว่าเบิดค่าไปเท่าไหร่
หลายครับมือนี่
สองแสน
อับ
อัพ
อ่านะครับช่วงเวลาแห่งความสุขต่อจากนี้ไป พี่น้องแฟนเพลงครับ ท่านจะได้พบกับหัวหน้าผู้นำทีมงานเสียงอีสาน คุณแม่นกน้อยอุไรพรครับ
เลิศเปิดตัวเลิศอ้าวอ๋อสวยแท้โอ้ยเลิศเลยอ้าวโอ้ยคนลุกคนลุกคนลุก
สวัสดีค่ะ
อ้า วโอ้ยแม่เอ้ยข่อยออนซ่อนเจ้าอ้าย
กราบขอบพระคุณ มวลมิตรหมอแคนและแฟนหมอลำ
โอ้น้ำตาจะไหลอ่ะ
แฟนตัวยงยังคงติดตาม ให้กำลังใจห้ลายแห่งมหาชน
โอ ยข่อยออนซ่อนเจ้าหลายแม่ สวยอ่ะ
เสียงอีสานอยู่ได้ ก็ด้วยน้ำใจมวลมหาชน
หัวหน้าวงอ่ะนะสู่โอ้ย
และคนพิเศษทุกๆคน
ชุดสวยอ่ะ
คอยให้แรงใจโดยดีเรื่อยมา สี่สิบกว่าปี ที่ก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน
โอ้ยนางพญามาก
จากเพลงรอรักจากเสียงพิน เหมือนนกขมิ้นและเพลงนกจา กลอนดังคีรี ภาพถ่ายวิญญาณรักฟังกันมา แสดงที่ไหนหลายฝ่ายเมตตา ท่านกรุณามอบพวงมาลัย น้ำใจจากท่านที่เกื้อกูลกันมานานหลายปี จนมาตั้งวงตัวเองอีกที ท่านก็ยังมีน้ำใจยื่นให้ แฟนเพลงคนเก่ายังเฝ้าติดตามให้กำลังใจ เปิดแสดงณแห่งหนใด ตามให้แรงใจ คงเส้นคงวา กราบขอบพระคุณ มิตรเพลงทั่วแดนแฟนลำทั่วไทย พิเศษสุดแสนแฟนเพลงไกลไกล ชมรมหวานใจโคโศกนกจา ศรัทธาของท่าน
โอ้ยบอกคิดว่าพอจะได้ฟังเสียงสดเพลงนี้
ชาวเสียงอีสานซึ้งใจเรื่อยมา ในส่วนแฟนๆทั่วแดนเมตตา จะสร้างสรรค์พัฒนา เพิ่มคุณค่าผลงาน
ตายแล้ว สวย
อ่ะไปต่อไปต่อ